อู้ ตัวใหญ่แฮงครับ อู้ เดี๋ยวบ่าวเหลิมเอาขึ้นไปปลดก่อนครับ ได้ยินเสียงมาแต่บักไกลหนึ่งครับ เห็นตัวใหญ่ เห็นตัวใหญ่ นี่ นี่ มินละครับ นี่ มินละ เห็นบ่นี่
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ผู้ติดตามบ่าวเหลิมมักบ่ เฟซบุ๊กลูกชายพยวัฒน์ กาละวงศ์ บ่าวเหลิมมักบ่พาพี่พาน้องมาสัมผัสกับความหมาน เช่นเดิมเช่นเคยครับพี่น้อง บ่าวเหลิมมักบ่ใส่เบ็ดเหยื่อเขียดอีโม่ไว้ตั้งแต่มื้อคืนครับพี่น้อง ว่าสิมายาม แต่ว่าพลาดแล้วพลาดเลยครับ ความเมื่อยบ่เคยปรานีไผ หมานบ่หมานโปรดติดตามครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้า มักบ่ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ บ่าวเหลิมใส่นี่แหละ อ้อมไปนี่แหละครับ มักบ่
คือเลยพี่น้อง อยู่เด้อลูก เบิ่งติครับสภาพ โอ้ เบ็ดครับ สภาพเบ็ด โอ้ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ อยู่เด้อลูก อยู่ไสน้อ อยู่เด้อ อยู่เด้อลูก นี่ครับ เออ ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ ตัวใหญ่แฮงครับ เห็นตัวใหญ่ เห็นตัวใหญ่ อู้ เกือบสิบ่อยู่แล้วครับ มินมิน อู้ เกือบเอาบ่อยู่ครับ มินปากเลยเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นตัวใหญ่ เห็นตัวใหญ่ เอา เพื่อความปลอดภัยครับพี่น้อง บ่ประมาท บ่าวเหลิมมักบ่ปลดก่อนครับ เอา หลังนี้ก็ได้ลุ้นคือกันครับ อยู่เด้อลูก ลงไปเบิ่งก่อนครับ อู้ อยู่ อยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นหยัง เอา อยู่เด้อลูก หยังน้อพี่น้อง อยู่ อยู่เด้อครับ แต่ว่าบ่าวเหลิมบ่ฮู้ว่าเป็นหยังครับ ลึก โอ้ โอ้ ปลา ปลาครับพี่น้อง ปลา สรุปแล้วเป็นปลาครับ สรุปแล้วเป็นปลาครับพี่น้อง เฮ้ย โอ้ บักเอฟเลยครับ บักเอฟเลย ตัวใหญ่ครับ สองตัวซ้อนเลยครับ ต่อกันพี่น้อง บ่าวเหลิมกะย้านว่าแม่นงู มันบ่ดิ้น บาดนี้ เซาไปเซามาดิ้นแล้วครับพี่น้อง เห็นตัวใหญ่ เห็นตัวใหญ่ โอ้ หมานๆ ครับ บ่าวเหลิมปลดก่อนครับ บาดนี้พี่น้อง สามตัวผ่านไป มีตัวงามๆ ครับ ลมหนาวพัดวีวีแล้วพี่น้อง บรรยากาศดีดีครับ เบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิมีปลาบ่ เบ็ดจนโก่งครับ ดึงเบิ่งก่อน มิด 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 เดี๋ยวบ่าวเหลิมลงไปเบิ่งก่อนครับพี่น้อง อยู่อยู่ครับพี่น้อง แต่มันตายแล้วครับ สงสัยสิติดตั้งแต่มื้อคืนครับพี่น้อง โอ้ ตัวบักใหญ่หนึ่งครับ เสียดายเด้ เอา บ่เป็นหยังครับ เอาไปคั่วก่อนครับ เอาไปให้ยายลาวคั่ว นึ่งแซ่บๆ ก็ได้คือกันครับพี่น้อง ได้ยินเสียงมาแต่ไกลครับพี่น้อง โอ้ อยู่เด้อลูก อยู่เด้อ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ พี่น้องเห็นบ่ครับ ได้ยินเสียงมาแต่ไกลครับ อยู่เด้อลูก อยู่เด้อ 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 เห็นตัวใหญ่ครับ เห็นตัวใหญ่ เบิ่งครับนี่ คันเบ็ดจนโก่งเบิด เอา มันมานะ อยู่เด้อลูก อยู่เด้อ โอ้ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก เดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้อง อยู่เด้อลูก อยู่เด้อ โอเค พี่น้อง เห็นตัวใหญ่ เห็นตัวใหญ่ อื้อ ตัวใหญ่แฮงเด้อครับนี่ อืด บ่าวเหลิมได้ยินเสียงมาแต่บักไกลหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ย ตัวใหญ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาขึ้นก่อนครับ อุ้ย มินมินครับ มินมิน บ่าวเหลิมปลดก่อนครับ อู้ ตัวใหญ่แฮงครับ อู้ เดี๋ยว เดี๋ยวบ่าวเหลิมเอาขึ้นไปปลดก่อนครับ ได้ยินเสียงมาแต่บักไกลหนึ่งครับ เห็นตัวใหญ่ เห็นตัวใหญ่ นี่ นี่ มินละครับ นี่ มินละ เห็นบ่นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว หาหม่องปลอดภัยก่อนครับ นี่ละ โซ่แน่ลูก เออ นี่ครับพี่น้อง มักบ่ นี่ครับ ปลาเขาจนมุนเบิดครับ โอ้ย ขออนุญาตพ่อเฒ่าเด้อ โอ้ จะแม่นหมานคักครับพี่น้อง โอ้ย หมาน หมาน หมานแฮงครับ สิหลุดแล้วครับนี่ พอหิมหิมนี่ เอา คุ้มค่าครับพี่น้อง มักบ่ บ่าวเหลิมปลดก่อนครับ อ๋อ พี่น้อง หลังแอ่นเลยครับนี่ 3 ถึง 4 กิโลได้ครับ ตัวละโลพุ้นละพี่น้อง โอ้ จะแม่นหมานคัก โอ้ ขอบคุณเขียดอีโม่จากบ้านตาดทอง ว่า มักบ่ ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง เอ๊ะ นี่ตัวใหญ่ครับ มาหันละครับพี่น้อง เอ้ย เบิ่งพี้ ยังมีชีวิตอยู่ โอเคครับ เอาขึ้นเมือบ้านก่อน เอ้ย ตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง เอ๊ะ มันๆ นะ ยังบ่ได้ตายครับ แต่ว่าตัวนี้ตายแล้วครับนี่ น่าสิกินเลิกครับ โอเคครับพี่น้องครับ นี่ โอ้ ตัวใหญ่ตัวยาวดีครับ หมานครับพี่น้อง หมาน คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า มักบ่